โรเจอร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หัวหน้าที่
You're so warm.
สวัสดีค่ะ
Oh my God, you're so warm. With air on, okay. So warm.
พี่น้องบ่ทันได้เว้าอีหยังเจ้าพ่อใหญ่ <laughs> อะไรนะพ่อใหญ่โรเจอร์เฮ็ดให้หัวเราะ เออมื้อนี้หลังจากที่ยามมื้อเช้าเฮ็ดน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ แล้วก็เฮ็ดแล้ว แล้วก็เฮ็ดน้ำหมัก น้ำ EM แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง รีแลกซ์แหน่จักหน่อย มื้อนี้ยายมองสิมาเว้าเรื่องหยังว่าติ <laughs> อุ๊ย Today you take a nap already?
I don't know.
<laughs>
I'm okay. I'm okay. I'm all right.
ก่อนที่เข้าเรื่องเด้อจ้ะพี่น้อง พูดถึงพ่อใหญ่โรเจอร์หาวหาวเนาะ เพิ่นกะมัก เพิ่นมักสินอนกลางเว็นจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นสินอนกลางเว็นแหน่จักงีบหนึ่ง ยายมองตั้งแต่เกิดมายายมองบ่เคยนอนกลางเว็นจักเทื่อจ้ะพี่น้อง <laughs> You want to take a nap?
No, I don't want to take a nap.
Okay. I would like to see.
Go ahead.
<laughs>
Would you like to take a nap?
No.
Okay.
<laughs> I want to see now. <laughs> อันมื้อนี้เนาะยายมองอ่ะ วันดีคืนดีครึ้มอกครึ้มใจเนาะยายมองก็อยากสิมาเว้าว่ามีสาเหตุหยังเป็นหยังยายมองค่อยได้ย้ายออกจากบ้านน้องสาวเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนสิเว้าสาเหตุยายมองสิเท้าความไปก่อนเนาะ ผู้ใดที่ฮู้จักยายมองก่อนหน้านั้นก็สิฮู้ว่ายายมอง หลังจากที่ยายมองเฮ็ดงานเนาะ แต่ก่อนคือเรียนจบแล้วก็เฮ็ดงาน ก็ย้ายไปหม่องหั้นหม่องนี้ จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็หลังจากช่วง 12 ปียายมองลาออกมาจากงานเนาะ ยายมองออกจากงานแล้วก็ยายมองมาอยู่บ้านน้องสาว แล้วก็ยายมองกลับมาดูแลพ่อนำ เพราะว่าพี่สาวน้องสาวทุกคนเขาก็มีหน้าที่การงาน มีภารกิจเนาะจ้ะ แล้วก็ที่หลายๆคนก็สิฮู้ว่าพ่อยายมองป่วยเนาะ ตอนนั้นเริ่มเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ ที่ว่าต้องพาพ่อไปโรงพยาบาลตลอด บ่ว่าสิเป็นโรงพยาบาลบ้านยายมอง โรงพยาบาลกันทรลักษ์ โรงพยาบาลศรีสะเกษ แล้วก็ส่วนมากยายมองสิพาพ่อไปนอนอยู่โรงพยาบาลอุบลเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ ยายมองก็ต้องมาอยู่บ้านพี่สาว เอ้ย มาอยู่บ้านน้องสาว เพราะว่าพ่อยายมองนี่อยู่บ้านน้องสาวยายมองเนาะ ตอนนั้นน่ะยายมองบ่ทันได้สร้างบ้าน หลังจากที่ยายมองกลับมาบ้านเนาะ ยายมองก็มา เอ๊ะ ยายมองช่วงที่ดูแลพ่อเนี่ย ยายมองสิเฮ็ดหยัง คือสิบ่สามารถไปเฮ็ดงานประจำได้ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิไปโรงพยาบาลยามใด พ่อสิป่วยยามใด เพิ่นสิไปนอนโรงพยาบาลจักมื้ออิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ ยายมองกะ พอดีน้องสาวยายมองนี่เพิ่นสิกันพื้นที่ไว้ เพิ่นว่าจั่งใดในอนาคตตอนยายมองเฒ่าเนาะ ยายมองก็สิต้องกลับมาบ้านแน่นอน มาอยู่บ้าน เพราะว่าเขาสิฮู้ว่ายายมองนี่มักบ้านนอก มักอยู่บ้านนอก บ่มักอยู่ในเมือง โดยเฉพาะเมืองหลวงบางกอกเนาะ เมืองบางกอก ยายมองก็บ่มัก บัดนี้น้องสาวก็กันที่ไว้ เพราะว่าถ้ายายมองกลับมาปั๊บ ยายมองนี่สิต้องเฮ็ดอิหยังอย่างหนึ่งอยู่บ้าน บ่เปิดร้านขายของก็ต้องเฮ็ดร้านกาแฟจักอย่างหนึ่ง พูดถึงร้านกาแฟ ยายมองมัก ตอนเฮ็ดงานยายมองก็มักกินชากาแฟเนาะจ้ะ ไปหม่องใดที่ว่าแซ่บๆ ยายมองก็มัก ยายมองก็เลยกลับมาแล้ว ยายมองก็ไปเรียนเรื่อง แต่ก่อนบ่ทันมีออนไลน์เนาะ ยายมองก็ไปเรียนเรื่องการชงกาแฟ ครูพักลักจำนำแหน่ ไปกินกาแฟนำเขา แล้วก็ไปแอบถามเขาแหน่ เคล็ดลับเขาแหน่ เฮ็ดจั่งใดเนาะ ยายมองพอกลับมาบ้านปุ๊บ ยายมองก็ออกรถพ่วงคันหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดกาแฟขาย เฮ็ดชาเย็นขาย ขี่รถตะล่อน ตะล่อน ตะล่อนในอำเภอกันทรลักษ์เนี่ย ไปหม่องหั้นแหน่ ไปหม่องนี้แหน่ แล้วก็ไปขายกาแฟยามเที่ยง อยู่โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้บ้านยายมองเนาะ พอเฮ็ดไปโดนๆ บัดนี้ ยายมองก็มีภารกิจต้องเฮ็ดอีก ยายมองก็เลยโอนเรื่องธุรกิจกาแฟนั่นให้น้องสาวคนน้อยของยายมองเนาะ ซอยเพิ่น ยายมองก็ยังเฮ็ดซอยเพิ่นเฮ็ดน้ำชากาแฟขาย ยังสแตนด์บายอยู่หน้าบ้านอยู่ แล้วก็น้องก็ไปขายอยู่โรงเรียนที่ใกล้บ้านเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตามหมู่บ้านที่หลายเส้นทางอะ ลูกค้าเพิ่นก็หลายเนาะ นี่ก็ 5 นาทีแล้ว ยังไปบ่ทันฮอดไสอยู่พี่น้อง <laughs> บัดนี้ช่วงนั้นเนาะ นี่แหละ เป็นหยังยายมองค่อยไปอยู่บ้านน้องสาวก่อน เพราะว่าพ่อยายมองอะอยู่บ้านน้องสาว แล้วก็ยายมองอะต้องอยู่ใกล้พ่อที่สุด เพราะว่าเวลาเพิ่นฉุกเฉินมา มันก็สิได้แบบรวดเร็วทันใจเนาะพี่น้อง ยายมองอยู่บ้านน้องสาวเนี่ยเกือบ 12 ปี ช่วงที่อยู่บ้านน้องสาวนี่เนาะ ยายมองก็นอกจากเฮ็ดชากาแฟขายแล้วเนาะ ยายมองมักปลูกของ ยายมองก็ปลูกผัก ปลูกผลไม้ ปลูกบักสะตอ ปลูกบักหุ่ง ปลูกของกินหมดทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ทั้งผักผลไม้ บักสะตอปลูกจนได้กินแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ซอยพ่อปลูกผักแป้น หรือคนไทยเอิ้นว่าผักกุยช่ายเนาะ ขายเพื่อให้พ่อได้ผ่อนคลาย ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็มีรายได้เนาะ ผู้เฒ่ามีรายได้นะ 5 บาท 10 บาท ลาวก็มีความสุขแล้วจ้ะพี่น้อง ขายได้เงินเท่าใดให้พ่อหมดเนาะ ส่วนยายมองก็เลยกล้าบักหูด กล้าบักนาว เพาะไม้ดอก ไม้ประดับ อุ้ย ขายดิบขายดีจ้ะพี่น้อง เฮ็ด แล้วก็เฮ็ดน้ำหมักสารพัดน้ำหมักจุลินทรีย์ทุกอย่างในการเฮ็ดใส่ต้นไม้นี่แหละ บ่เป็นว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์จาวปลวก จุลินทรีย์ปลีกล้วย จุลินทรีย์ต้นกล้วย แล้วก็หลายจุลินทรีย์เนาะ แม้แต่ยาฆ่าหญ้าสมุนไพร แล้วก็ไล่พวกแมลงแมลงเต็มอ้อมบ้านอยู่จ้ะพี่น้อง ผู้ใดมาบ้านยายมองก็สิเห็นถังน้ำหมักจุลินทรีย์เต็มไปหมดเนาะ ช่วงนั้นมีอิหยังก็ปลูกก็เฮ็ด ขายดิบขายดี ที่ขายดิบขายดีเพราะหยัง ขายถูกกว่าเขาจ้ะพี่น้อง <laughs> ยายมองคิดว่าคนที่มีเบี้ยน้อยหอยน้อย 5 บาท 10 บาท 20 บาทก็คือบ่มีเงิน แต่ว่าอยากได้เนาะ ก็สามารถซื้อได้ อย่างกระถางบักพริกนี่ กระถางบักใหญ่เด้จ้ะพี่น้อง บักพริกดกเต็ม บักพริกขี้หนูจั่งซี้ พริกขี้หนูสวนจ้ะ ยายมองก็บ่ได้ขายแพงจ้ะพี่น้อง กระถาง ค่ากระถางก็ปาเข้าไปแพงเลยจ้ะ อันทั้งดกอีก ขายยกกระถาง 30 บาท 40 บาท พี่น้อง มีความสุขเนาะจ้ะ <laughs> ยายมอง ถ้าแม่นยายมองเฮ็ดยูทูบตั้งแต่สมัยนั้นเนาะ ยายมองคือสิเฮ็ดเรื่องการเกษตรนี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ซอยพ่อเฮ็ดผักแป้น ตัดผักแป้นขายส่งลูกค้า ล้างผักแป้นขายดีแฮงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดผัก นอกจากผักแป้น ผักกุยช่ายเขียวที่ตัดส่งลูกค้าแล้ว เฮายังเฮ็ดผักกุยช่ายขาวอีกเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปลูกของทุกอย่างไว้กิน แล้วกินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน แล้วก็มีเหลือแบ่งปันหมู่พวกพี่น้อง บางเทื่อผู้ใดมาขอซื้อเพื่อต่อทุนเนาะ เฮาก็ได้ขายแหน่ แล้วก็เพื่อเอาทุนนั้นมาหาซื้อปุ๋ยที่เฮาบ่ได้เฮ็ด ที่เฮาบ่ได้มี เฮาจำเป็นต้องใช้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านยายมองบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ ยายมองก็ยังต้องมีการซื้อปุ๋ย ซื้อขี้งัวขี้ควายอยู่ แต่ใบฉำฉานี่ก็ไปหากวาดเอาตามถนนหนทาง ตามใต้ต้นฉำฉาที่มันมีอยู่จ้ะพี่น้อง เยอะแยะเนาะ ยายมองก็เอารถพ่วงล่ะไปกวาด นี่ล่ะคือช่วงนั้นยายมองมีหยัง ยายมองก็ปลูกของอยู่สวนน้องสาวยายมองนะจ๊ะ ปลูกหมดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นอิหยัง แม้กระทั่งน้องเพิ่นมักปลูกเนาะ เพิ่นเฮ็ดสวนเพิ่นเป็นป่าเลย ข้างหลังบ้านน้องสาวที่ยายมองอยู่อะ สิมีสวนผักหวานป่ามีหลายรุ่นเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผลไม้ <coughs> ปลูกไว้กิน ผลไม้ทุกชนิด แล้วก็ต้นมะฮอกกานี ต้นสัก ทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นใบมันปู ทุกอย่างเลย เพิ่นสิปลูกเป็นป่าสวนผสมกันเนาะ หม่องหั้นน่ะ ซึ่งข้างหลังบ้านแต่ก่อนน่ะ ข้างๆ บ้านเขาสิเฮ็ดขยะ มันสิมีน้ำขยะไหลมากว่าสิรื้อฟื้นเฮ็ดให้ดินงามได้นะจ๊ะพี่น้อง หม่องหั้นน่ะ มันก็มีเรื่องราวเนาะ หลายอย่างช่วงนั้น เฮ็ดให้ดินเฮาเสียนะ น้ำที่เขาล้าง น้ำยาที่เขาล้างขยะ กว่าเฮาสิรื้อฟื้นขึ้นมาได้ นั่นล่ะ ยายมองก็ปลูกหั้น เพราะว่ามีอิหยังก็ปลูกอยู่สวนน้องหมดเนาะ <coughs> หลังจากนั้นเนาะ หลังจากที่ยายมองเจอพ่อใหญ่โรเจอร์ทางออนไลน์เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็พ่อใหญ่โรเจอร์เดินทางมาหายายมองเนาะ แล้วก็เฮามีการจดทะเบียนสมรสกัน ทุกอย่างดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยทุกอย่าง บัดนี้หลานชายยายมองคือลูกของน้องสาวอะ คือเพิ่นก็สิเรียนจบมหาลัยอะ เฮาก็คิดอ่านอวยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ว่าเฮาสิต้องย้ายออกมาจากบ้านน้องสาว ที่ย้ายมาบ่ได้ผิดใจกัน บ่ได้ คือพี่น้องฮักกัน มั่นแก่นจ้ะพี่น้อง สาเหตุที่ยายมองต้องย้ายมาจากบ้านน้องสาว เพราะว่ายายมองนี่สิคืนห้องให้หลานชาย แล้วก็เพราะบ้านเพิ่นน่ะสิมีสามห้องนอนเนาะ พ่อก็สินอนห้องโถง ห้องรับแขก ตอนยายมองอยู่อะ ยายมองก็ส่วนมากสินอนตรงข้ามพ่อหลายกว่า อันห้องน้องชายน่ะคือเพิ่งย้ายเข้ามานอนตอนพ่อใหญ่โรเจอร์มาอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ตอนยายมองอยู่กับพ่อสองคนน่ะ ยายมองก็สินอนห้องรับแขก พ่ออยู่ฟากหนึ่ง ยายมองอยู่ฟากหนึ่ง ตอนน่ะแต่งงานกับพ่อใหญ่โรเจอร์แล้ว ก็สิย้ายเข้ามานอนอยู่ห้องพ่อ ห้องหลานชายยายมองเนาะ อีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องพระ อีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องของน้องสาวที่เพิ่นน่ะ ตอนเพิ่นย้ายกลับมาบ้านแล้ว แต่ว่าเพิ่นไปสอนอยู่โรงเรียนไกลบ้าน เพิ่นต้องไปเช่าบ้านอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ บัดนี้ พอดีบ้านยายมองที่สร้างไว้น่ะ อันก่อนหน้าน่ะที่ยายมองบ่ได้มาอยู่ เพราะว่าให้เขาเช่านำ แล้วก็อยู่ใกล้พ่อนำ พอคนเช่าเขาออกเนาะ มันเป็นช่วงโควิดนำจ้ะพี่น้อง ยายมองก็บ่ให้ผู้ใดมาเช่า เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเขาสิเอาเชื้อโควิดเข้ามาบ้านเฮาบ่จั่งซี้นะ พอคนเช่าเขาออกแล้ว ยายมองก็เข้ามาทำความสะอาด เข้ามาจัดระเบียบบ้านใหม่ มาเคลียร์บ้านใหม่เพิ่น แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่จ้ะพี่น้อง แล้วก็มาติดแอร์ มาติดเครื่องทำน้ำอุ่น มาเฮ็ด ย้ายเข้ามาอยู่ในเดือนมีนาคมของปีนี้จ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ ย้ายมาอยู่แบบฉุกเฉินแฮง แล้วก็พอย้ายเข้ามา เฮาก็ต้องมาสร้างมาแปลงใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง ในสวน สวนใหม่ของเฮาเองบัดนี้ แต่ว่าสวนที่ปลูกอยู่สวนน้องสาวนี่ เฮาก็ยังไปๆ มาๆ ไปดูแลอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ส่วนใหญ่ทุกมื้อนี้คือพ่อก็ยังสิดูแลอยู่ในการหดน้ำหดในเนาะ ยายมองก็มาเป็นหลักอยู่สวนนี่ ที่เริ่มจากที่หลายๆ คนมาเห็นคลิปยายมอง ตอนนี้เนาะ ยายมองกำลังปรับปรุงพื้นที่ เพื่อที่สิปลูกของ แต่ว่ายายมองนี่สิบ่ได้เอาไว้ไปยกบ้านยกหยังดอก ที่หม่องที่ยายมองกำลังสิถม ยายมองที่ตรงถมตรงนั้น ปลูกหน่อไม้ฝรั่งเป็นหลักเนาะ แล้วก็ปลูกผักกุยช่ายเป็นหลัก เพราะว่าลูกค้าสั่งหลายแฮง บ่พอขายจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งก็บ่พอแจกนะ <laughs> ทั้งแจกทั้งขายเอาทุนแหน่เล็กๆ น้อยๆ เนาะ แล้วก็ปลูกของทุกชนิด ปลูกของกิน ผักสวนครัวล่ะ แล้วก็น้ำมันท่วมเนาะจ้ะพี่น้อง ท่วมทุกปี ทุกปีอะ มันเป็นแก้มลิงเนาะ ยายมองก็เลยตัดสินใจเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ถมดินปีนี้ให้เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมาสร้างมาแปลงใหม่ตรงบ้านที่ยายมองย้ายมาอยู่นี่เนาะจ้ะ นั่นล่ะ สาเหตุที่ยายมองย้ายมาจากบ้านน้องสาว ก็เพราะพอยายมองแต่งงานแล้วกับพ่อใหญ่โรเจอร์เนาะ ก็สิมีอยู่เป็นสัดเป็นส่วน บ้านทางนั้นน้องสาวก็สิได้ หลานชายสิได้กลับมาอยู่ แล้วก็อยู่เป็นครอบเป็นครัว อยู่บ้านไผบ้านมัน แต่ว่ายายมองทุกมื้อนี้ ยายมองก็ยังต้องเดินทางไปกลับไปกลับ แต่ก็บ่ไกลกันดอกจ้ะพี่น้อง ฟากถนนประมาณ 3-4 โล 5 โลนี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่เนาะ มื้อนี้มื้อสันวันดี ยายมองก็เลยมาเว้าความเป็นมาเป็นไปว่าเป็นจั่งใดยายมองค่อยย้ายออกจากบ้านน้องสาว มาอยู่บ้านของเจ้าของเองที่ยายมองสร้างไว้เนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่คือจะเว้าก็มาเว้าเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ แต่บ่ฮู้ว่าสิสื่อสารได้เข้าใจขนาดใด เว้าแบบบ่มีสคริปต์ <laughs> โอเค แต่ซั่นคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โรเจอร์ บ๊ายบาย